ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข มีที่มานะคะ เลขมีที่มาของแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ความเป็นจริงนี่แม่เพิ่นให้นนทิยาตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้305 503นะคะแล้วก็เน้นให้03นะคะเพิ่นส่งให้นนทิยาตอนอยู่โรงพยาบาลนะคะนนทิยาบ่ได้ซื้อนะคะ แล้วงวดถัดไปนั่นก็ให้ถูกนะคะ ที่เพิ่นส่งให้นนทิยานี่2งวดนี่นะคะ อันนี้เป็นงวดที่ออก504นะคะ เพิ่นให้405นะคะ แล้วก็450เลขออก504นะคะ เข้าโต โต๊ดนะคะ เข้าโต๊ดบ่ได้เข้าตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่เข้าตรงๆนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะสัมภาษณ์แม่เพิ่นให้เพิ่นยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ ส่งให้นี่เป็นเรื่องจริงเข้า บางงวดกับเข้าตรงบางงวดกับเข้าโต๊ดนะคะ เพราะว่า คำยืนยันของเพิ่นจะแน่นอนนะคะ เสียดายนะคะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาอยู่โรงพยาบาลบ่ได้โทรกลับนะคะบ่สะดวกเพราะว่าสถานที่ราชการบ่ได้โทรกลับแล้วก็บ่ได้ตั้งกล้องสัมภาษณ์นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้แม่เราก็ให้มาแล้วนะคะให้2โตมาก่อนแล้วเลข3โตเนี่ยจะให้ก้อนเลขออกมือนึงนะคะให้2โตมาก่อนเน้น ให้มาบ่หลายคู่นะคะแล้วก็เน้นให้หางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ไม่ประสงค์ออกนามงวดวันที่16กรกฎาคม2567นะคะ แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้ะ
แม่ มีแนวทางจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้แนวทางนี้เข้ามากี่งวดแล้วคะ
เข้ามา3 งวดแล้วค่ะ
เข้ามา3งวด 90% นี้เข้าบนหรือเข้าล่าง
เขาไม่การันตีให้ด้วยว่าจะบนจะล่างปกติมันคันเขาให้มามันจะชอบออกแต่บนจ้า
อ๋อเข้าบนส่วนมากเข้าบนส่วนมากเข้า3ตัวหรือ2ตัว
บางทีก็2บางทีก็3จะ3นะคันถ้าเป็น3ตัวจะชอบมันจะออกตดนะคะ
อ๋อถ้าเข้า3ตัวนี้จะเข้า3ตัวโต๊ด งวดที่ผ่านมาเข้าตัวไหนคะแม่
เมื่อกี้นี้คุณยายส่งไปให้นนทยา มันเป็น503แล้วก็
อ๋อเข้า
305ซื้อกลับมาเลยมันออกตัวตรงนะคะเนาะ
อ๋อเข้าตรง
แล้วก็มาเน้นให้วงกลมให้03
ๆค่ะ ที่หนู
งวดนี้เป็นงวดที่4นะคะเนาะ
ถามนี่เพราะว่า FC เขาไม่ได้ดูในไลน์กับหนู หนูก็เลยพูดเผื่อ FC จริงๆหนูเห็นแล้วว่างวดที่ผ่านมานี่เข้า3ตัวตรงๆแล้วก็เข้า2ตัวด้วย ก็เลยถามเผื่อ FC สรุปว่าเข้ามา3งวดงวดที่ผ่านมานี่เข้า3ตัวตรงๆสำหรับงวดนี้ได้มาหรือยังคะ
จ้า ได้มาแล้วค่ะ
เขาให้2ตัวก่อนหรือว่าให้3ตัวมาด้วย
เขาให้2ตัวก่อนค่ะ
เขาให้มาคู่ไหนคะแม่ที่ให้หนูเป็นสะพานบุญให้
เขาให้มา3เขาให้มา83
ค่ะ
แล้วก็93แล้วก็63แล้วก็69
ค่ะ อ๋อมี63 ด้วย
ให้มาแค่4หลุมนะคะ
ให้มา4คู่แล้วจำเป็นต้องกลับไหมคะ
เราไม่การันตีแล้วบางทีมันก็ออกกลับ
อ๋อกลับด้วย
เรากลับไว้ด้วยนะคะ
อ๋อกลับด้วย
คัน ไม่กลับเรากลัวจะตับแตก
อ๋อกลับด้วย
พยายามซื้อบนซื้อล่างไว้หน่อยนะคะเราไม่การันตีนะคะเนาะไม่รู้มันจะออกบนหรือออกล่างจ้ะ
อ๋อไปกลับบนล่าง
แต่ปกติบางทีมันจะชอบออกบนค่ะ
อ๋อส่วนมากออกบน ให้มา93 63 83 96เน้นตัวไหนคะ
พยายามเน้น83นะคะ
เน้น83 83นี่เน้นบนหรือเน้นล่างคะ หรือว่าให้น้ำหนักเท่าอ๋อเน้นบน
เน้นบนจ้า
เข้ามา 3 งวดซ้อน
เน้นบน
จะมีโค้งสุดท้ายไหมคะแม่หรือว่ามีคลิปเดียวโค้งเดียวจบ
โค้งสุดท้ายก็หวยจะออกพรุ่งนี้เราจะให้ตอนเย็นเหมือนคุณยายส่งไปให้นนทยานะคะ
อ๋อ
ฝาก FC ด้วยให้ดูคลิปมนทยานะคะมนทยาเป็นสะพานบุญต่อให้ยายอีกทีนึงจ้า
จะให้ก่อนหวยออกวันหนึ่งตอนเย็นๆใช่ไหมคะ
จ้า
โค้งสุดท้ายนี่จะมี3ตัวใช่ไหมคะแม่ เพราะว่าเท่าที่หนูเห็นโค้งสุดท้ายมันจะมี3ตัวงวดที่ผ่านมานี่ก็503เลยแต่หนูไม่ได้ซื้อเพราะหนูอยู่แต่โรงพยาบาล
จ้าโค้งสุดท้ายจะมี3ตัวจ้ะ
<laughs> โอเคสรุปว่างวดนี้
จ้า
หนูทวนน้อยหนึ่ง ให้2ตัวมาก่อนโค้งสุดท้ายจะมา3ตัวให้93 96 83 63เน้นที่83ทั้งหมดทั้งมวลนี้บนล่างกลับด้วยตรงกันไหมคะ
ตรงจ้า
ขอบคุณแม่
ขอให้ FC โชคดีนะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณ
แล้วก็ขอให้ติดตามมนทยานะคะ สายบุญทุกคนจ้า
ค่ะ
ขอบคุณมนทยานะคะ ที่เป็นประธานบุญให้คุณยายจ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่นะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโชคดีนะคะ มนทยาจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสาธุ สาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับแม่ไม่ออกนามนะคะ แม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เพิ่นก็ให้ ความเป็นจริงเพิ่นให้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะนนทิยาอยู่โรงพยาบาลบ่สามารถตั้งกล้องได้นะคะ เพราะว่า สถานที่ราชการก็ตั้งเฉพาะเลขความฝันนิดๆน้อยๆนะคะ บางครั้ง บ่ได้ โทรสัมภาษณ์นะคะ สถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะ เพิ่นก็ให้ก็เลขออกอยู่ มือหนึ่งนะคะนนทิยาก็บ่ได้ลงแล้วก็บ่ได้ซื้อนะคะบ่ได้ซื้อแล้วก็บ่ได้ลงให้ FC นะคะ เป็นหน้าที่เสียดายนะคะ เข้า3ตัวตรงๆนะคะ อยู่ในไลน์นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าให้2ตัวมาก่อน3ตัวนี้จะให้ก้อนเลขออกมือหนึ่งนะคะเราก็ต้องใจเย็นๆงวดนี้เลขออกวันที่16นะคะ อาจจะเป็นวันที่15นะคะ วันที่15ตอนเย็นๆนนทิยาจะลงให้นะคะโค้งสุดท้ายจะลงให้ เราก็มาค่อยติดตามน้ำกันนะคะสำหรับ งวดนี้นะคะ งวดนี้แม่ไม่ประสงค์ออกนามคลิปนี้นะคะเพิ่นให้2โตมาก่อนเน้นบนนะคะ93 96 83 63นะคะ เน้นที่83นะคะ เน้นบนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เขาก็มาลุ้นน้ำกันนะคะ ว่างวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ใกล้ๆก้อนเลขออกมือหนึงแล้วเพิ่นจะให้3โตมานะคะ เพิ่นจะให้หลักร้อยมาจะมาจับประกบคู่ให้2โตมาก่อนเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นบนนะคะ เขาบนนะคะ ส่วนมากเขามา3งวดนี่เขาบนนะคะงวดที่ผ่านมานี่3โตแตกนะคะ สำหรับงวดนี้กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าจะเขาบนหรือเขาล่างนะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ใช่บ่ใช่กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะ เรามาคอยติดตามน้ำกันนะคะก็รอไปพร้อมๆกันนะคะ ประมาณวันที่15ตอนเย็นๆนะคะ แม่แล้วจะส่งไลน์มาเดี๋ยวนนทิยาจะโทรกลับ สัมภาษณ์อีกที่หนึ่งว่าหลักร้อยนี่จะมาโตใดนะคะนนทิยาก็ บ่รู้จะอธิบายแบบใดนะคะ เพราะว่าเพิ่นส่งให้ทางไลน์งวดที่ผ่านมานี่ให้มาก่อนเลขออกจริงๆนนทิยาบ่ได้ซื้อนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ อันนี้เราพูดตามความจริงนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะคะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ